สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกวันนี้มาในประเด็นคำถามที่ว่าทำไมคนเราต้องหิว ถ้าอยากรู้ว่าทำไมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ จากประเด็นคำถามทั้งหมด สิบสอง ประเด็นนะคะ สมาชิกจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าประเด็นที่เราเลือกคือทำไมคนเราต้องหิว เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พบบ่อยในกลุ่มผู้คนทั่วไปค่ะ เป็นสาเหตุมาจากการไม่รับประทานอาหาร การไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง การไม่มีเวลา ความเครียด การประชดคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งมีผลกระทบมากมายอย่างยิ่งต่อร่างกายจากปัญหาที่เราพบนะคะ จึงเกิดข้อสงสัยและอยากแก้ปัญหาในส่วนนี้นะคะ โดยศึกษาจากหนังสือ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและ ศึกษาในอินเทอร์เน็ตค่ะ เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับความหิวทั้งหมดแรกนะคะ
ค่ะอันดับ
เราได้ให้ผู้ทดลองอดอาหารเป็นเวลาหนึ่งวัน ซึ่ง ผลการทดลองโดยสังเกตจากอาการและความรู้สึกมีอาการมากมายทางกายภาพและจิตใจ ทางกายภาพนะคะ บ่งบอกถึงความหิว มีปวดท้อง ท้องร้อง มือสั่น หน้ามืด ไม่มีแรง ส่วนด้านทางจิตใจนะคะ คือความหิวคือความต้องการอาหารและขาดสติค่ะ
พวกเราได้มีข้อสงสัยและได้ตั้งคำถามถึงอาการต่างๆ เหล่านี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เช่นนี้ผู้วิจัยจึงได้หาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือ อินเทอร์เน็ต และผู้เชี่ยวชาญ จึงได้ว่าร่างกายคนเราต้องการสารอาหารเพื่อไปหล่อเลี้ยงร่างกาย และส่วนที่สึกหรอ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต ซึ่งถ้าไม่รับประทานอาหารจะทำให้เราเกิดอาการหิว ทั้งนี้อาการนี้ยังเป็นกลไกทางร่างกาย เกิดขึ้นเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดต่ำลง ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความหิวออกมา และส่งสัญญาณไปในกระเพาะอาหารจนก่อให้เกิดอาการดังกล่าว เป็นเช่นนี้ผู้เราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อนำมาเป็นอาหารว่าง และยังประหยัดเวลา และสามารถทำให้เราอยู่ได้ในระดับหนึ่งค่ะ ค่ะ เรื่องของการกินกับสุขภาพเป็นของคู่กันมาตั้งแต่เรายังอยู่ในครรภ์ของแม่นะคะ เนื่องจากการดูแลและความสำคัญของอาหารกับสุขภาพ ก่อเกิดในตัวมนุษย์ ซึ่ง มนุษย์เรื่องกินนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องกิน ไม่ว่าจะกินอย่างไร กินเยอะ รับประทานเยอะ ไม่รับประทานก็กินแบบขาดสารอาหาร กินหรือบริโภคมากเกินไปก็ทำให้อ้วน
ค่ะ เมื่อทานอาหารนะคะ ร่างกายก็จะย่อยอาหาร เพื่อนำสารอาหารมาใช้ซ่อมแซมฟื้นฟูทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และเปลี่ยนพลังงานจากอาหารมาสำรองเก็บไว้ในร่างกาย ในรูปของไกลโคเจนค่ะ เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานไว้ใช้อย่างเพียงพอค่ะ
อาหารกับสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ เราจึงเกิดความสงสัย การที่เราได้รับประทานอาหารทำไมไม่รู้สึกหิว แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้รับประทานอาหารจึงเกิดอาการหิว อาการหิวเป็นอาการที่ทุกข์ทรมานมาก ถ้าเราไม่ได้รับอาหารหรือสารอาหารเข้าร่างกาย เราจึงเล็งเห็นถึงปัญหา เพราะจากปัญหาที่เกิดขึ้นเราเลยได้ถามคนทั่วไปรวมถึงเพื่อนและครอบครัวด้วยครับ
ค่ะกล่าวมาข้างต้นนั้นนะคะ เกิดผลเสียอย่างมาก จึงได้คิดค้นนวัตกรรมการแก้ปัญหาที่เกิดจากความหิวนั่นก็คือขนมปังมันม่วงค่ะ ขนมปังมันม่วงของเรานะคะ ก็จะช่วยลดความหิวได้อย่างมาก เพราะขนมปังมีวัตถุดิบหลักนั่นก็คือ แป้ง โดยแป้งจะอยู่ในหมู่ของคาร์โบไฮเดรต โดยคาร์โบไฮเดรตจะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวเพื่อทำงานหรือประกอบกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ